4 เทคนิคนะคะ เทคนิคที่ 1 ก็คือ หลายๆคนอาจจะคิดว่าการที่จะเอาวิดีโอเต้นลง TikTok เนี่ยมันจะต้อง เต้นเก่งนะคะต้องเต้นเก่ง จริงๆแล้วมันไม่ใช่เลย จริงๆแล้วไม่ต้องเต้นเก่งเลยนะคะ แค่เอาเป็นว่า พอได้ พอได้พอเนียนไปได้นะคะ แล้วก็ถ่ายวิดีโอซ้อมก่อน แล้วก็ถ่ายวิดีโอลงก็ถือว่าโอเคแล้ว เพราะว่าอะไร เพราะว่าสิ่งที่คนดูต้องการอะค่ะไม่ใช่ความเต้นเก่ง หรือความจริงจังในการเต้นลงบน TikTok เขาจะต้องการดูความเป็นธรรมชาติเหมือนแบบความ real อะค่ะ เหมือนเพื่อนดูเพื่อนมากกว่าการที่เหมือนกับคุณจะไป ดู professional เต้นมากกว่า อันนั้นอาจจะไม่ใช่นะคะ อาจจะไม่ใช่จุดประสงค์ของการเล่น TikTok จริงๆ ถ้าเราสังเกตเห็นนะ ไปดู hashtag challenge เต้นต่างๆ ใน TikTok ก็คือจะมีความเป็นธรรมชาติสูงมากๆ มากกว่าวิดีโอเต้นแบบ professional บน YouTube นะคะ เพราะฉะนั้นเราก็สบายใจได้ว่าถ้าเราจะเล่นบน TikTok ก็คือเน้นในเรื่องของการเป็นธรรมชาตินะคะ ธรรมชาติเป็นตัวของตัวเอง ถ้าใครเป็นสายเซ็กซี่ก็ ปล่อยความเซ็กซี่ของตัวเราออกไป ถ้าใครเป็นสายคิโคเป็นสายน่ารักก็ทำให้ เขาเรียกว่าทำให้คนที่ดูเนี่ยเห็นความเป็นเราให้มากที่สุดนะคะ จะตลกโป้งชึ่งเป็นคนแบบไหนก็แสดงออกมาแบบนั้น เลือก challenge ให้มันเหมาะกับตัวเอง มันก็จะรู้สึกไม่อึดอัดเวลาที่เราเต้นนะคะ ก็อ่ะทีนี้พอเราไม่กังวลเรื่องความที่จะต้องเป็นความเก่งเวอร์แล้วเนี่ย เราก็มาดูในเรื่องของต่อไปเทคนิคที่ 2 ก็คือในเรื่องของ มีอารมณ์ร่วมนะคะ มีอารมณ์ร่วมมันจะทำให้วิดีโอเต้นของเราเนี่ยดูน่ามองมากนะคะ ดูน่ามอง ดูแล้วมันเพลิน ไม่ใช่ดูแล้วเครียด เราอย่าทำให้คนดูเครียดนะคะ ไม่เอานะ เราจะต้องทำให้คนที่ดูเนี่ยดูแล้วรู้สึกเพลิดเพลินไปกับเรา enjoy ไปกับเรานะคะ ทีนี้เวลาที่เราจะมีอารมณ์ร่วมเนี่ยครูจะบอกอย่างนี้ เคยเป็นไหมที่ ยิ้มระหว่างเต้น ยิ้มระหว่างเต้น รู้สึกหัวเราะได้ระหว่างเต้น บางคนเนี่ยก็ เขาเรียกว่า lip sync เพลงที่ตัวเองกำลังเต้นอยู่ไปด้วย พอรู้สึก enjoy กับเพลงที่กำลังเต้น enjoy กับกิจกรรมที่กำลังทำอยู่ นั่นแหละมันก็จะทำให้เราอ่ะดูน่ามองมากยิ่งขึ้นนะคะ ถ้าเราทำตรงนี้ได้นี่คือ ชีวิตเราจะมีความสุขมากเลยนะคะ ไม่ใช่แบบว่าเครียดในการที่จะอัดวิดีโอเต้นสักหนึ่งอัน มันก็ไม่ใช่ใช่ไหมเพราะเราทำเพราะว่าเราอยากจะมีความสุขนะอยากจะคลายเครียดก็ลองใส่อารมณ์ ฟังเพลง enjoy แล้วก็ lip sync ไปด้วยก็จะดีมากๆเลย อันนี้แนะนำนะคะอ่ะต่อไปสิ่งที่จะทำให้วิดีโอเต้นของเรา มันดูน่าสนใจมากขึ้น นอกจากท่าเต้นแล้วเนาะก็คือในเรื่องของการใส่เอฟเฟกต์นะคะการใส่เอฟเฟกต์คุณครูจะเห็นเพื่อนๆเนี่ยชอบ เขาเรียกว่ามี เลเซอร์ มีดิสโก้ มี เขาเรียกอะไรนะตัว fire เป็น fire เป็นไฟพุ่งออกจากตัวเองอะระหว่างที่ movement มันจะ move effect มันจะ move ไปตาม body ของเราที่เรากำลัง movement อยู่นะคะมันก็ทำให้ท่าเต้นของเราดูน่าสนใจนะทำให้เพลงของเรามันดูน่าสนใจมากขึ้น อันนี้อยากให้ลองเล่นดูคุณครูเคยเล่นแล้วเขาเรียกว่าใส่เอฟเฟกที่เป็นรูปหัวใจค่ะกับเพลงน่ารักน่ารักอ่ะ จริงๆ มันทำให้วิดีโอเต้นตัวนั้นน่ะ มันทำให้วิดีโอเต้นตัวนั้นน่ะ ดูสมเขาเรียกว่าอะไร ดูน่ามองดูสมบูรณ์แบบมากๆนะคะ แล้วมันเอฟเฟกมันจะทำให้คนที่ดูวิดีโอเต้นของเราอ่ะ มันเพลินขึ้นดูได้นานขึ้นนะคะ ลองเอาไปใช้ดูมีเอฟเฟกอะไรก็เอาไปใช้ดูนะคะ อันที่ 4ก็คือในเรื่องของเสื้อผ้าหน้าผมนะคะ เวลาเราจะทำที่ครูบอกว่าไม่ต้องซีเรียสเนี่ย แต่ไม่ใช่ว่าเราจะแต่งตัวแบบเฉมๆอยู่บ้านเนี่ย มาอัดวิดีโอเต้นมันก็จะไม่น่ามอง มันจะทำให้ทักษะการเต้นของเรา หรือว่าเพลงที่เรากำลังเต้นอยู่เนี่ยมันจะไม่น่ามองเลย มันจะไม่น่ามองจริงๆ มันจะไม่น่าสนใจนะคะ เวลาเราจะทำ challenge อะไรสักอย่าง ถึงแม้จะเป็นเพลงที่ไม่ได้ซีเรียส และเป็นเพลงสั้นๆ ก็ควรครูแนะนำนะ ให้แต่งตัวให้ดูดี ให้เหมาะกับเพลงให้เหมาะกับ character ของเรานะคะ มันก็จะทำให้วิดีโอเต้นของเราดูน่าสนใจมากขึ้นนะคะคุณครูเชื่อว่าถ้าเราเอา4เทคนิคนี้ลองไปปรับใช้กับตัวเอง ใครที่เครียด ใครที่รู้สึกจริงจังเกินไปก็ลดความจริงจังลงมา แล้วก็ทำให้เราได้เปิดเผยตัวตนของตัวเองมากขึ้นนะคะ 4 ข้อนี้ลองเอาไปปรับใช้กันดูคุณครูเชื่อว่าวิดีโอเต้นของเราจะเป็นที่น่าสนใจ จะมีคนกดไลค์เพิ่มขึ้น จะมีคนแชร์มากขึ้นนะคะ หรือแม้กับการที่เราลงบนโซเชียลเราไม่ได้ไป public ที่ไหน เพื่อนๆเราก็จะเข้ามา engage ด้วยเพราะรู้สึกว่าเออเฮ้ยมันดูน่าสนุกมันดูเป็นธรรมชาตินะคะ ลองเอาเทคนิค 4 ข้อนี้ไป โบนัสก่อนจากกันวันนี้ก็คือเวลาที่เราเพิ่งเริ่มเล่นนะคะ แล้วเราอยากจะหา challenge ไม่มีเพื่อนแท็ก ไม่มีเพื่อนแท็กมา challenge อะไรกับเรา เราอยากจะเริ่มเล่นเองเพราะรู้สึกว่ามันน่าสนใจ ให้เราทุกคนเข้าไปในแอป TikTok บนมือถือ แล้วไปดูด้านล่างมันจะมีคำว่า discover นะคะพอเรากดเข้าไปที่ discover เป็นแว่นขยาย เราไล่ดูเลยว่ามี challenge ตอนนี้เขาทำ challenge อะไรดัง ๆ บ้าง มีชื่อเพลง hashtag ชื่อเพลงที่กำลังดัง แล้วเขาก็จะมีท่าเต้นของเพลงนั้นๆ ที่คนทั่วโลกทำเหมือนกันนะคะ หรือว่าตอนนี้เนี่ยมี hashtag อะไรที่น่าสนใจนะคะ ที่เขาอัดกันเราก็ไปดูที่ Discover ได้เลยนะคะ แล้วก็อย่าลืม 4 เทคนิคที่คุณครูบอก มันจะทำให้วิดีโอของเราน่าสนใจมาก ๆ ถ้าใครถ่ายวิดีโอ Challenge บางสิ่งบางอย่าง ส่งมาให้คุณครูดูได้นะคะ คุณครูอยากจะดูนะ ที่ทางข้อความได้เลยหรือทาง Line @activedance นะคะ แล้วเดี๋ยวมาดูกันว่าผลลัพธ์ที่เราเอาเทคนิคไปใช้มันเป็นยังไงกันบ้าง แล้วไว้เจอกันค่ะ